เล่นแล้วเนี่ย เอาเริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชยาเขาแคน
โอเค อืมเหรอ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป หนึ่งทับห้า วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเอ้ยวันนี้เราจะมาเล่นเกม
ที่มีชื่อว่า
ที่มีชื่อว่าเสียงอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
วิธีเล่นทำไมครับอธิบายครับ
วิธีเล่นให้ผู้เล่น
อุปกรณ์อุปกรณ์
อัด
ดูหน้าผู้เล่นดิ
อัด อัดเสียงสัตว์ค่ะ แค่นี้ค่ะ
อัดเสียงสัตว์อัดยังไงนะอัดเสียงสัตว์อัดไปแล้วใช่ไหม
อ่านแล้วค่ะ
อุปกรณ์เหรอคะ
โอเค อุปกรณ์คืออะไรครับอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
นี่เลย
อุปกรณ์ก็มี
ที่อัดเสียง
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 นี่
อ่าเปิดฟังเนี่ยกดตรงนี้ก็เปิดฟังอ่าเปิดเลยได้ยินไหม